สบายดีทุกๆคนคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เอมี่กับแม่ฮักเขาตอนนี้เฮาก็กำลังสิพากันเดินทาง ไปเมืองเฟืองเด้อเฮาสิพากันไปวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายๆคนก็พากันมากราบไหว้เนาะมื้อนี้เอมี่ก็สิไปขอพรทุกคนเฮาก็พากันขับรถออกจากเวียงจันทน์มาฮอดเมืองเฟืองก็ ใช้เวลาบ่โดนประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงแหละถ้าเอมี่ก็จื่อบ่ผิดเนาะทุกคนเนาะเออหั่นล่ะตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดเมืองเฟืองแล้วก็เลยพากัน แวะกินเอ่อข้าวเปียกข้างทางเนาะพอดีว่ามื้อเช้านี้เฮาก็ออกจากบ้านมา เฮาก็พากันบ่ได้กินข้าวหั้นล่ะก็เลยอยากขอซดข้าวเปียกแบบ ฮ้อนๆฮ้อนๆก่อนข้าวเปียกนี่ก็เกือบสองปีแล้วเด้อเอมี่ก็บ่บ่ได้กินทุกคนเอ้ยหั้นล่ะ อันตั้งแต่มาบ้านเฮานี่ก็หาก็กินเป็นครั้งแรกนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิขอซดถ้วยบักใหญ่ก่อนแต่ว่าเอมี่ก็กินบ่ค่อยปรุงอิหยังทุกคนใส่แต่บักนาวแล้วก็น้ำปลาแค่นี้ล่ะแต่ว่าก็แซ่บสุดใจได้ข้อยก็ได้เอ้า หลังจากที่เฮาก็พากันกินข้าวเปียกแล้ววันนี้เฮาก็พากัน ออกเดินทางต่อไปเนาะมาฮอดเมืองเฟืองแล้วแต่ว่าวัดเพิ่นมันก็อั่น ออกไปรอบนอกอีกหน่อยหนึ่งหั้นนะแต่ว่าเอมี่ก็บ่เคยมาเนาะทุกคนก็เป็นครั้งแรกคือกันแล้วก็มาเที่ยวเมืองเฟืองนี่เอมี่ก็มาครั้งแรกคือกันก็เห็นแต่ในคลิปเห็นแต่ในวิดีโอแบบหลายๆคนเพิ่นก็พากันแบบ มาเที่ยวกันหั้นนะเอมี่ก็อยากมาอยากมามื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วทุกคนเอ้ยระหว่างทางสองฟากทางก็คือเก่าคือเดิมเนาะเอมี่ก็สิถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮามาฝากทุกๆคนนำหั้นล่ะสองฟากทางเพิ่นก็พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะปลูกผักเลี้ยงเอ่องัวเลี้ยงควายหั้นล่ะทุกคนขับรถไปก็ชมวิวชมบรรยากาศภูเขาไปโอ้ยสะออนเด้ทุกคนเอ้ยแบบ สะออนธรรมชาติแบบ เอ่อบ้านเฮาหั้นนะมันยังแบบคงเดิมเนาะทุกคนเนาะเออเบิ่งดูนี่ภูเขาก็ลูกบักใหญ่เออ เบิ่งดูนี่ งามงามอากาศก็สดชื่นสดชื่นซะ อันตอนนี้เฮาก็พากันมาฮอดวัดแล้วทุกคน นี่ล่ะวัดที่เอมี่ตั้งแต่อยู่เมืองนอกแล้วใฝ่ฝันว่า กูต้องมาให้ได้อยากมาอยากมาทุกคน วัดนี้ชื่อวัดสินไชยารามเด้อ อันเป็นวัดที่แบบว่าอัน เอ่อแบบดาราหรืออิหยังเพิ่นก็พากันมากราบไหว้เด้หั้นล่ะมันก็เลยแบบเฮ็ดให้เราอยากมาหั้นนะพอมาฮอดแล้วเอมี่ก็ เอ่อไปไปเช่าซิ้นเนาะก็บ่แม่นว่าเช่าดอกเพราะว่าเพิ่นก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิให้ หยอดใส่ในตู้หั้นนะพอดีว่าเอมี่ก็บ่ได้เอาซิ้นมานำแต่ว่าข้อยก็นุ่งกระโปรงบักลำๆแต่ว่าเพิ่นก็ให้นุ่งซิ้นเนาะแล้วเราก็บูชาบักเบงมานำหั้นล่ะทุกคนบัดนี้เราก็พากันย่าง ย่างเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างเนาะทุกคนมันก็สิเบิ่งแบบ เอ่อพวกอิฐพวกปูนพวกหินมันก็สิเบิ่งเป็นมะเยอะมะยะแหน่หั้นนะย่างเข้ามาเข้ามาก็มาเห็นอัน ต้นบักฮุ่งอ้าวต้นบักฮุ่งเตี้ยตัวนี่คือแบบเป็นตาสะออนแท้เบิ่งดูนี่ทุกคนเออหั้นล่ะ เฮาก็ย่างเข้ามาเรื่อยๆเด้วัดเพิ่นใหญ่กว้างขวางขนาดทุกคน บัดนี้เฮาก็พากันย่างเข้ามาเนาะบัดนี้เฮาก็สิพากันไปอัน เอ่อไปทำบุญถวายปัจจัยก่อนหั้นนะพอดีว่าอันเอ่อเพิ่นก็กำลังก่อสร้างเนาะเฮาก็อยากร่วมแบบทำบุญนำเพิ่นหั้นล่ะเออไหนๆเฮาก็ได้มาฮอดแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นจุดเนาะจุดรับทานจุดอิหยังก็ว่ากันหั้นล่ะหลังจากเฮ็ดบุญเอ่อเสร็จแล้วเฮาก็พากันย่างเข้าไปข้างในอีก คือแบบว่าอันวัดวัดเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นจุดเอ่อขอพรแบบหั้นแบบนี้หั้นนะนี่ล่ะบ่อนนี้ที่คนก็อันเอ่อหลายๆคนมานี่เพิ่นก็คือสิรู้เนาะทุกคนเนาะมาฮอดแล้วเฮาก็พากันถอดเกิบแล้วก็ย่างเข้าไปข้างในแล้วเฮาก็สิอันทำบุญหยอดหยอดเงินเพิ่นก็สิมีขันอยู่นี่หั้นนะเอมี่ก็ตีอันระฆังไปนำเนาะทุกคนเนาะเพื่อแบบว่าอันเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้าของเองนี่ล่ะเออแบบก็ย่างไปเรื่อยๆแล้วก็หยอดเงินไปนำเนาะทุกคนเนาะเออใส่บาตรเด้หั้นล่ะก็เคาะไปอ้าวโอ้ยก็มีความสุขเด้มาวัดนี่ก็ได้หัวเติหัวเติ้นเด้ข้อยก็ได้นี่ล่ะบรรยากาศวัดเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะย่างเข้ามาเรื่อยๆเฮาก็สิพากันอันจุดธูปเป็นแบบเทื่อละจุดเทื่อละจุดหั้นนะห้าดอกอ่าเก้าดอกสิบดอกอิหยังก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ว่าเพิ่นก็สิเขียนไว้ดอกบ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่แบบว่าเฮาก็มาขอพรแล้วก็มื้อนี้เอมี่ก็เอาครีมกันแดดจิตภักดีแบบว่ามาถวายปู่นำเนาะทุกคนเนาะขอให้ยอดขายแบบปังๆขอให้ยอดขายแบบเฮงๆหั้นล่ะเอมี่ก็ได้เนาะทุกคนก็สิ่งนี้ล่ะที่เฮามาเฮาก็อยากให้อาชีพการงานของเฮาก็ให้เจริญรุ่งเรืองก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะสิ่งใดดีๆดีๆเฮาก็เว้าเอาหั้นล่ะบัดนี้เฮาก็ย่างมาอีกโอ้ยวัดเพิ่นใหญ่ทุกคนใหญ่แท้ใหญ่ว่าแบบบ่อึดแต่บ่อนย่างบ่อึดแต่บ่อนที่แบบว่าอันเฮาสิไปขอพรหั้นนะทุกคนบ่อนนี้หลายๆคนก็คือสิรู้แล้วล่ะเนาะเออหั้นน่ะมื้อนี้เอมี่ก็มาขอพรอยู่จุดนี้คือกันเพิ่นก็ว่าขอพรให้แบบว่าเอ่อการงานของเฮาอาชีพของเฮาก็ให้เจริญรุ่งเรืองหั้นล่ะเนาะเออหั้นล่ะอันหลังจากที่เฮาเฮ็ดบุญอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนย่างออกมาจากวัดเด้บัดนี้นะทุกคนก็มาพ้ออันงูกำลังกินเขียดคนก็มาถ่ายรูปน่ะก็หลายหลายแต่ว่างูน่ะก็บ่ไปทางใดทุกคนเฮาก็พากันยืนจึ้งอยู่นี่ก็โดนเบิ่งก่อนนะว่างูสิสิไปจั่งใดสิเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ว่าเพิ่นก็เอ่อกินเขียดกินกบหั้นนะมันเพิ่นก็เลยแบบบ่ไปทางใดเนาะแต่ว่าหลายๆหลายๆคนเพิ่นก็พากันเชื่อเนาะเออแบบพอเฮามาเห็นงูแบบนี้เพิ่นก็เชื่อว่าเออแบบเป็นสิ่งที่แบบโชคดีหลังจากที่เฮาเฮ็ดบุญเสร็จแล้วหั้นนะเฮาก็แบบแบบเห็นงูแบบนี้เนาะเออคนก็มาทุ่มถ่ายรูปเพิ่นก็อยู่นี่ก็โดนเติบเดะเออหั้นล่ะแต่ว่าเอมี่ก็บ่ได้ถ่ายแบบจังหวะที่คนกำลังหุ้มเนาะเอมี่ก็บ่อยากถ่ายเอาหั้นล่ะก็เลยเอามาฝากกันก็ส่ำนี้เนาะบัดนี้เฮาก็พากันย่างออกทางเก่าทางเดิมหั้นล่ะก็ถ่ายต้นบักหุ่งคือเก่าเอมี่ก็สะออนต้นบักหุ่งเนาะหั้นล่ะแล้วก็บัดนี้เฮาก็พากันเดินทางต่อไปก็ไปแวะเที่ยวไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะทุกคนเนาะบ่อนนี้ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนน่ะก็มาหลายหลายบ่อนนี่ก็ได้เออแต่ว่าข้อยก็ลืมแล้วว่ามันชื่ออิหยังทุกคนเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เราก็พากันมาแวะเบิ่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็พากันกลับเด้เราก็บ่ได้นอนคืนก็บ่ได้อิหยังดอก คนน่ะก็มาหลายหลายก็เป็นอัน รถบัสรถตู้เนาะทุกคนนักท่องเที่ยวเพิ่นพากันมาเที่ยวกันหั้นนะเออแบบ แบบสะออนที่แบบเมืองเฟืองก็เป็นเมืองที่แบบว่า หลายๆคนก็รู้จักหั้นนะหั้นล่ะบัดนี้ออกจากจุดเมื่อกี้นี้แล้วเราก็พากันขับรถต่อไปก็เลยแวะซื้อบักแตงอันข้างทางหั้นล่ะบักแตงแซ่บแซ่บเพิ่นปลูกแบบใหม่ๆเด็ดใหม่ๆหั้นนะ หั้นล่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยแบบ เอ่อเป็นบ่ายๆแล้วก็เลยพากัน เอ่อมาร้านอาหารเนาะก็พากันมานั่งกินข้าวชมวิวชมบรรยากาศน้ำก็ใส ใส เออแบบ แต่ว่าคันหลายๆคนมาเพิ่นก็พากันมานอนคืนเนาะเพิ่นก็สิพากันแบบ ตื่นมาแล้วก็ใส่บาตรหั้นนะ ก็ก็เบิ่งวิวเนาะบรรยากาศธรรมชาติภูเขา แต่ว่าเอมี่ก็มื้อนี้เราก็พากันไปกลับเราก็พากันแบบว่าบ่ได้นอนหั้นล่ะทุกคนแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังมีโอกาสหน้าเอมี่ก็จั่งสิมาใหม่เนาะ พอดีว่ามื้อนี้เราตั้งใจแค่มาเฮ็ดบุญหั้นนะแล้วก็แน่นอนมื้อนี้ก็เลยสั่งตำบักหุ่งมากินทุกคนหั้นล่ะหลังจากกินตำบักหุ่งอิหยังเสร็จแล้วเราก็พากันขับรถกลับเนาะระหว่างที่เราแบบขับรถกลับก็ซื้อบักสาลีกินอีก บักสาลีแบบเหนียวข้าวเหนียวหั้นนะแซ่บแซ่บทุกคนเอมี่กินไปตั้งสองอัน สองฝักสองมานหั้นนะหั้นล่ะแล้วก็คลิปวิดีโอของเอมี่มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามเอมี่เด้อจั่งมาพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย